ประกาศโครงการ เวอร์ชั่นสุดท้าย ระบบอัจฉริยะ El Shaddai Intelligence System TM เสร็จสมบูรณ์แล้วหลังจากกระบวนการพัฒนาและการแปลอย่างเข้มงวด ระบบซอฟต์แวร์ El Shaddai ได้รับการสรุปและเปิดตัวอย่างเป็นทางการใน 20 ภาษาเพื่อให้มั่นใจถึงการเข้าถึงทั่วโลกโดยไม่ลดทอนความถูกต้อง โครงสร้างหรือความลึกซึ้งระดับมืออาชีพ โครงการนี้ไม่ใช่เนื้อหาไม่ใช่หลักสูตร ไม่ใช่สื่อการตลาด แต่เป็นระบบซอฟต์แวร์ AI ที่มีเอกสารครบถ้วนออกแบบมาเพื่อการทำงานอัตโนมัติ การควบคุมเชิงกลยุทธ์และการดำเนินการอย่างชาญฉลาดในสภาพแวดล้อมทางธุรกิจจริง แต่ละเวอร์ชันได้รับการปรับแต่งอย่างพิถีพิถันเพื่อรักษาไว้ซึ่ง ความถูกต้องทางเทคนิค ความสมบูรณ์ของสถาปัตยกรรม มาตรฐานภาษาสำหรับมืออาชีพ ความชัดเจนในระดับผู้บริหารในทุกเวอร์ชัน ระบบยังคงรักษาหลักการพื้นฐานเดียวกัน โครงสร้างความชาญฉลาด อำนาจอธิปไตย และการดำเนินการ El Shaddai Intelligence System TM ได้รับการออกแบบมาสำหรับผู้ก่อตั้ง ผู้บริหารที่ปรึกษาและผู้สร้างสรรค์ที่ต้องการระบบ ไม่ใช่คำสัญญานี่เป็นการสิ้นสุดขั้นตอนการพัฒนาและเริ่มต้นการใช้งานทั่วโลก ระบบพร้อมใช้งานแล้วโครงสร้างมีเสถียรภาพระบบอัจฉริยะใช้งานได้แล้ว El Shaddai Intelligence System TM Newcello Cafe @hotmail.es https://สถาน.store/newcellocafe_199 ประกาศโครงการ เวอร์ชั่นสุดท้าย ระบบอัจฉริยะ El Shaddai Intelligence System TM เสร็จสมบูรณ์แล้วหลังจากกระบวนการพัฒนาและการแปลอย่างเข้มงวด ระบบซอฟต์แวร์ El Shaddai ได้รับการสรุปและเปิดตัวอย่างเป็นทางการใน 20 ภาษาเพื่อให้มั่นใจถึงการเข้าถึงทั่วโลกโดยไม่ลดทอนความถูกต้อง โครงสร้างหรือความลึกซึ้งระดับมืออาชีพ โครงการนี้ไม่ใช่เนื้อหาไม่ใช่หลักสูตร ไม่ใช่สื่อการตลาด แต่เป็นระบบซอฟต์แวร์ AI ที่มีเอกสารครบถ้วนออกแบบมาเพื่อการทำงานอัตโนมัติ การควบคุมเชิงกลยุทธ์และการดำเนินการอย่างชาญฉลาดในสภาพแวดล้อมทางธุรกิจจริง แต่ละเวอร์ชันได้รับการปรับแต่งอย่างพิถีพิถันเพื่อรักษาไว้ซึ่ง ความถูกต้องทางเทคนิค ความสมบูรณ์ของสถาปัตยกรรม มาตรฐานภาษาสำหรับมืออาชีพ ความชัดเจนในระดับผู้บริหารในทุกเวอร์ชัน ระบบยังคงรักษาหลักการพื้นฐานเดียวกัน โครงสร้างความชาญฉลาด อำนาจอธิปไตย และการดำเนินการ El Shaddai Intelligence System TM ได้รับการออกแบบมาสำหรับผู้ก่อตั้ง ผู้บริหารที่ปรึกษาและผู้สร้างสรรค์ที่ต้องการระบบ ไม่ใช่คำสัญญานี่เป็นการสิ้นสุดขั้นตอนการพัฒนาและเริ่มต้นการใช้งานทั่วโลก ระบบพร้อมใช้งานแล้วโครงสร้างมีเสถียรภาพระบบอัจฉริยะใช้งานได้แล้ว El Shaddai Intelligence System TM Newcello Cafe @hotmail.es https://สถาน.store/newcellocafe_199